วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องดีลยักษ์ใหญ่ในวงการ AI ครับ เป็นดีลเดิมพันมูลค่ากว่า 30,000 ล้านดอลลาร์ ที่อาจจะเปลี่ยนหน้าตาการแข่งขันในโลกนี้ไปเลยก็ได้ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ตัวเลขบนจอนี้เลย 30,000 ล้านดอลลาร์ ใช่ครับ อ่านไม่ผิดแน่นอน เงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้เนี่ยเพิ่งถูกระดมโดยบริษัท AI แค่บริษัทเดียวเองนะครับคำถามก็คือ พวกเขาเป็นใคร และกำลังจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรกันแน่ ดีลนี้เป็นของ Startup AI ที่ชื่อว่า Anthropic ครับ และการระดมทุนครั้งนี้เนี่ยถือเป็นหนึ่งในรอบการระดมทุนของบริษัทเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว แล้วการระดมทุนครั้งนี้ก็ทำให้มูลค่าของ Anthropic พุ่งพรวดไปอยู่ที่ 3.8 แสนล้านดอลลาร์เลยครับ คือมันเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่าจากเมื่อ 6 เดือนก่อนเองนะ โอ้โห ถือว่าเป็นการเติบโตที่น่าทึ่งมากครับ แล้วเบื้องหลังเงินก้อนมหึมานี้ก็คือ นักลงทุนระดับ Big Name ทั้งนั้นเลยครับ มีตั้งแต่กองทุนความมั่งคั่งของรัฐบาลสิงคโปร์ไปจนถึงยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft และ Nvidia เรียกว่ารวมดาวกันมาเลย แล้ว Anthropic คือใครกันแน่ ทำไมถึงดึงดูดเม็ดเงินลงทุนมหาศาลขนาดนี้ได้ เรื่องนี้มีstory ที่น่าสนใจครับ เพราะว่า Anthropic เนี่ยก่อตั้งโดยอดีตทีมงานระดับหัวกะทิจาก OpenAI ใช่ครับ คู่แข่งตัวเป้งของพวกเขานั่นแหละ แค่นี้เรื่องราวในวงการ AI ก็เข้มข้นขึ้นมาทันทีเลย แต่กลยุทธ์ของสองเจ้านี้ต่างกันคนละขั้วเลยนะครับ ในขณะที่ OpenAI ดังเปรี้ยงมาจาก ChatGPT ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย Anthropic เขาเล็งเป้าไปที่ลูกค้าองค์กรเป็นหลักเลยครับ คือเน้นเจาะตลาดธุรกิจโดยตรง แล้วพวกเขาสร้างรายได้จากไหน แน่นอนว่ามูลค่าบริษัทที่สูงขนาดนี้มันต้องมีตัวเลขรายได้จริง ๆ มา support ไม่ใช่แค่ความคาดหวังลอยๆ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ รายได้ต่อปีแบบต่อเนื่อง หรือที่เรียกว่า ARR ของบริษัทเนี่ย พุ่งไปถึง 14,000 ล้านดอลลาร์แล้ว เป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดสุด ๆ ภายในเวลาแค่ปีเดียว แล้วตัวทำเงินหลักที่ขับเคลื่อนการเติบโตนี้ก็คือ Claude Code ครับ เป็นผู้ช่วยเขียนโค้ดด้วย AI ที่ออกแบบมาสำหรับนักพัฒนาและลูกค้าองค์กรโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วมันโตเร็วขนาดไหนนะหรอครับ ก็ขนาดที่ว่าเฉพาะแค่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนสมาชิกแบบธุรกิจของ Claude Code เพิ่มขึ้นถึง 4 เท่าแล้ว และที่สำคัญคือ รายได้กว่าครึ่งหนึ่งของ Claude Code มาจากลูกค้าองค์กรครับ ซึ่งนี่เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนมากว่ากลยุทธ์การเจาะตลาดธุรกิจของเขาน่ะมาถูกทางแล้วจริง ๆ ทีนี้เงิน 30,000 ล้านดอลลาร์นี่จะเอาไปทำอะไรต่อ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่เงินไว้ฉลองนะครับ แต่มันคือเชื้อเพลิงสำหรับแผนการที่โคตรจะทะเยอทะยานเลยล่ะ Anthropic เขาวางแผนการใช้เงินก้อนนี้ไว้ชัดเจนเลยครับ แบ่งเป็น 3 ด้านหลักๆ ด้วยกัน ด้านหนึ่งที่ต้องบอกว่าอลังการมากก็คือ โครงสร้างพื้นฐานครับ ลองนึกภาพตามนะ เขาทุ่มเงินถึง 50,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อสร้างอาณาจักร Data Center ของตัวเองโดยเฉพาะเลย เพื่อเป็นขุมพลังให้โมเดล AI ของพวกเขา แต่สิ่งที่ทำให้ Anthropic ไม่เหมือนใครจริง ๆ ก็คือจุดยืนเรื่องการกำกับดูแลครับ พวกเขาบอกเลยว่าผู้พัฒนาต้องมีความรับผิดชอบทำให้เทคโนโลยีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ไม่ใช่แค่ทำเพื่อธุรกิจตัวเอง ซึ่งมันสวนทางกับแนวคิดของบริษัทเทคส่วนใหญ่เลยนะ แล้วก็ไม่ใช่แค่พูดสวยๆนะครับ พอเขามีแผนจะบริจาคเงิน 20 ล้านดอลลาร์ ให้กับนักการเมืองที่สนับสนุนกฎหมายกำกับดูแล AI ด้วย เป็นกลยุทธ์ที่แทบไม่เคยเห็นในวงการเทคโนโลยีเลยจริง ๆ เอาละครับ ทีนี้เรามาซูมเอาดูภาพใหญ่กันบ้าง เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เรื่องของบริษัทเดียว แต่มันคือการเดินหมากครั้งสำคัญในสงคราม AI ที่เดิมพันสูงมาก คือในสมรภูมินี้เงินคืออาวุธครับ เพราะการสร้างและฝึกฝน AI พวกนี้มันใช้เงินมหาศาลจริง ๆ ใครที่เงินทุนไม่หนาพอก็แทบจะหมดสิทธิ์แข่งขันไปเลย พอมาดูตัวเลขเทียบกัน ก็จะเห็นภาพชัดเลย 30,000 ล้านของ Anthropic นี่ว่าเยอะแล้วนะ แต่ลองดูคู่แข่งสิครับ OpenAI มูลค่าอาจจะไปถึง 8.3 แสนล้าน ส่วน Google ก็มีแผนจะลงทุนอีกเป็นแสนล้านในปีนี้ นี่มันคือศึกของยักษ์ชนยักษ์ของจริง ทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากครับว่า ในวันที่เงินทุนมหาศาลไหลไปกระจุกตัวอยู่กับบริษัทไม่กี่เจ้า สุดท้ายแล้ว อนาคตของ AI จะถูกตัดสินด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุด หรือว่าจะถูกตัดสินด้วยกระเป๋าเงินที่ใหญ่ที่สุดกันแน่